และนี่ก็คือห้องที่เพิ่งผ่านสงครามโลกครั้งที่ 2 มาหยกๆ ที่เรียกว่าการตีงู แล้วดูสภาพสิ สุดยอดเลยว่ะ มันยอดเยี่ยมไหม ชู่งั้นไหม น่าจะชู่นั้นอะ อู้ อะไรอะ ตั้งนานจนลืมแล้วนี่หว่า ห้องกูจริงไหมเนี่ย บอกที่นี่คือห้องกูใช่ไหม โอ้โห ไอ้เหล็กนั่นก็อยู่นะเนี่ย เรียกว่าหายไปแล้ว โอ้โห อีลุงตุงนัง โอ้ไม่ ร่วง โอ้โห และนี่คือสภาพห้องที่เพิ่งตีงูเสร็จใหม่ๆ